วันนี้เรามาทำความรู้จักกับนกแก้วตระกูลคอนัวอีกชนิดหนึ่งกันนะครับ ซึ่งเป็นนกชนิดที่ได้รับความนิยมไม่น้อยเลยจะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ นกแก้วที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ถ้าดูเผินๆแล้วดูเหมือนกับนกแก้วซันคอนัวมากๆเลย แต่ที่จริงแล้วมันคือนกแก้ว Jenday Conure เป็นนกแก้วตระกูลคอนัวชนิดหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับนกแก้วซันคอนัว เรามาทำความรู้จักกับนกแก้ว Jenday Conure กันนะครับ Jenday Conure พบอยู่ที่บริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศบราซิล โดยจะพบตามป่าผลัดใบที่ราบลุ่มและสวนปาล์ม ลักษณะของเขานะครับ ลำตัวจะเป็นสีส้มแดง ปีกสีเขียว คอและไหล่จะเป็นสีเหลือง แก้มสีส้ม ปากสีดำ วงแหวนรอบดวงตาจะเป็นสีขาว และตาจะเป็นสีเข้ม ปลายขนหางจะเป็นสีน้ำเงิน มีความยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ซึ่งขนาดตัวของเขาใกล้เคียงกับนกแก้วซันคอนูมากๆเลยนะครับ เรามาดูภาพเปรียบเทียบระหว่าง Jenday Conure กับซันคอนัวกันนะครับ ตัวทางด้านซ้ายคือ Jenday Conure จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างเพียงบริเวณด้านหลังเท่านั้น ซึ่งเจนเดจะมีสีเขียวเต็มแผ่นหลัง ส่วนซันคอนัวจะเป็นสีเหลือง แต่ตอนที่นกแก้วซันคอนัวเขายังเล็กอยู่นะครับ บริเวณแผ่นหลังเขาก็มีสีเขียวเช่นเดียวกับนก Jenday Conure เรามาดูรูปเปรียบเทียบกันนะครับ ด้านซ้ายคือ Jenday Conure ส่วนด้านขวาคือซันคอนัว แยกไม่ออกเลยนะครับ นกทั้งสองชนิดในขณะที่ยังมีอายุน้อยอยู่ แม้ว่านกแก้ว Jenday Conure กับซันคอนัวจะมีลักษณะใกล้เคียงกันมากแค่ไหน แต่เมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้ทดลองเข้าไปในระดับโมเลกุลของนก กลับพบว่านกที่ใกล้เคียงกับนก Jenday Conure มากที่สุด ก็คือนกแก้วกอลเด้นคอนัว ซึ่งเป็นนกที่พบอยู่บริเวณตอนเหนือของประเทศบราซิลเช่นกัน นกแก้ว Jenday Conure ก็เป็นนกแก้วในตระกูลคอนัวชนิดหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดและสามารถฝึกให้แสดงพฤติกรรมต่างๆได้ และสามารถเลียนแบบเสียงและคำพูดต่างๆที่สอนได้ และมีลักษณะนิสัยชอบเข้าสังคมและมักอยู่รวมกันเป็นฝูง และเมื่ออยู่รวมกันเป็นฝูงนะครับ จะมีเสียงดังมากๆเลย แม้ว่านกแก้ว Jenday Conure จะไม่ได้รับความนิยมเท่ากับนกแก้วซันคอนัว แต่เรื่องความฉลาดน่ารักของเขาเนี่ยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่านกแก้วซันคอนัวเลยนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจจะเลี้ยงนกแก้ว Jenday Conure ก็ควรสอบถามผู้ขายให้แน่ใจด้วยนะครับ เพราะว่านกทั้งสองชนิดนี้ในตอนเด็กๆเนี่ยเหมือนกันมากเลยนะครับ ในคลิปหน้าจะมีความรู้อะไรมาเสนอกันอีกรอติดตามกันเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ